สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่กำลังรอข่าวเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนปี 2565 นะคะ ข่าวสารของการลงทะเบียนว่าจะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนวันไหนวันที่เท่าไหร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ Maitao channel นะคะ มีข่าวดีมาบอกนะคะ ทางรัฐเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในเดือนกันยายนค่ะ ก็ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนจนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2565 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูในเรื่องของคุณสมบัติของผู้ที่ต้องการจะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ว่าในปี 2565 นี้ เขากำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้อย่างไรกันบ้างนะคะ และสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะลงทะเบียนตามโครงการนะคะ ต้องมีสัญชาติไทยค่ะ มีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องไม่เป็นภิกษุ สามเณร นักพรต นักบวช ผู้ต้องขัง ผู้ถูกกักกัน ผู้ต้องกักขัง และบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ และข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงานลูกจ้าง หรือเจ้าหน้าที่ และผู้ที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ รวมทั้งผู้ที่รับบำเหน็จรายเดือนค่ะ ผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ และข้าราชการทางการเมือง อย่างเช่น สส หรือสว นะคะ และสำหรับคุณสมบัติข้อถัดไปนะคะ ในเรื่องของรายได้ต่อปีนะคะ ก็จะพิจารณาในเรื่องของเป็นรายบุคคลนะคะ รายได้ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท และถ้าเป็นครอบครัวนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงคู่สมรสค่ะ และบุตรโดยชอบธรรมตามกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ ตามข้อมูลของกรมการปกครองนะคะ จะต้องมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ คุณสมบัติทางด้านทรัพย์สินการเงินนะคะ ก็ได้แก่เงินฝาก สลาก พันธบัตร และตราสารหนี้ภาครัฐนะคะ พิจารณาเป็นรายบุคคลนะคะ ก็จะต้องมีทรัพย์สินการเงินนะคะ ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท ถ้าเป็นครอบครัวนะคะ ทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยต่อคนต่อปี ก็ไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ และสำหรับคุณสมบัติข้อถัดไปนะคะ ต้องไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ แต่ไม่เกินหลักเกณฑ์นะคะ ก็คือวงเงินกู้เรื่องบ้านนะคะ ต้องไม่เกิน 1.5 ล้านบาทนะคะ วงเงินกู้เรื่องรถนะคะ ต้องไม่เกิน 1 ล้านบาทค่ะ และสำหรับคำถามนะคะที่หลายๆท่านนะคะแอบสงสัยว่าสำหรับผู้ที่มีบัตรเครดิตนะคะจะสามารถมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้หรือไม่นะคะในปี 2565 นี้นะคะผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้จะต้องไม่เป็นผู้ที่มีบัตรเครดิตค่ะ ส่วนหลักเกณฑ์ข้อต่อมานะคะในเรื่องของการครอบครองอสังหาริมทรัพย์นะคะเขาบอกว่าจะต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามที่เขากำหนดดังนี้นะคะ โดยเขาจะแบ่งเป็นในกรณีที่ผู้ลงทะเบียนนะคะไม่มีครอบครัวนะคะจะต้องมีห้องชุดไม่เกิน35ตารางเมตรค่ะ ที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อเกษตรกรรมนะคะต้องไม่เกิน1ไร่ ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะคะก็ไม่เกิน10ไร่ค่ะและที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะก็คือบ้านพร้อมที่ดินนะคะ บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวไม่เกิน25ตารางวาค่ะ ใช้ที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินนะคะเพื่อเกษตรกรรมนะคะไม่เกิน10ไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เกษตรกรรมต้องไม่เกิน1ไร่ค่ะ ในกรณีที่ผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวนะคะเขาจะพิจารณาในเรื่องของการครอบครองนะคะห้องชุดนะคะกรณีเป็นเจ้าของแยกจากกันนะคะต้องไม่เกิน35ตารางเมตรต่อคนค่ะ กรณีเป็นเจ้าของร่วม ไม่เกิน35ตารางเมตรค่ะ เรื่องที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยค่ะในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อเกษตรนะคะไม่เกิน2ไร่ค่ะ ในกรณีใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตร ต้องไม่เกิน20ไร่ค่ะและในเรื่องของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสำหรับผู้ลงทะเบียนที่มีครอบครัวแล้วนะคะเรื่องบ้านพร้อมที่ดินนะคะ กรณีแรกก็คือเรื่องบ้านเดี่ยวค่ะทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวนะคะกรณีเป็นเจ้าของแยกจากกันนะคะไม่เกิน25ตารางวาต่อคนค่ะ กรณีเป็นเจ้าของร่วมกันนะคะไม่เกิน25ตารางวาค่ะ สรุปนะคะผู้ลงทะเบียนที่ไม่มีครอบครัวนะคะจะต้องมีขนาดพื้นที่รวมกันทั้งหมดนะคะที่ดินเพื่อการเกษตรนะคะต้องไม่เกิน10ไร่ค่ะและที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรนะคะไม่เกิน1ไร่ สำหรับผู้ลงทะเบียนที่มีครอบครัวแล้วจะต้องมีพื้นที่รวมกันทั้งหมดนะคะถ้าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรนะคะต้องไม่เกิน20ไร่ค่ะและที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องไม่เกิน2ไร่ค่ะ สำหรับผู้ที่มีความสนใจนะคะที่จะเข้าร่วมโครงการขอมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะคะ ก็จะต้องตรวจสอบนะคะ คุณสมบัติของเราค่ะว่ามีคุณสมบัติตรงกับที่ทางรัฐกำหนดหรือไม่นะคะ ถ้ามีคุณสมบัติตรงนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนนะคะ ขอมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2565 ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ขั้นตอนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ คลิปหน้าทาง Maitao Channel นะคะ จะนำเสนอขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ